Boy Band The Series จะมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการซีรีส์วายของประเทศไทย หากคุณเป็นผู้ชายอายุระหว่าง 15 ถึง 25 ปี ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแสดงและศิลปินบอยแบนด์ระดับอินเตอร์ นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้ความฝันเป็นจริง Avex Pictures ร่วมกับ World Star Network สร้าง Boyband The Series ที่จะออกอากาศในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น อัพคลิปวิดีโอ 1 นาที ร้องเพลง 30 วิ เต้น 30 วิ ลงใน TikTok IG Reel และ Facebook ส่วนตัว และใส่ hashtag boybandtheseries และ hashtag worldstaracademy พร้อมส่งคลิปและข้อมูลส่วนตัวมาทาง Line @worldstaracademy หมดเขต 15 กรกฎาคมนี้